คาบูเอ็นโปหมกสำหรับคนชอบหมกอ่าเอ็นโปหมกครับยอดฮิตอ่าพร้อมคอนะมาพร้อมคอ เนี่ยจัดโปรโมชั่นอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะอ่าคอซื้อแยกนะคอซื้อแยกห้าร้อยแปดสิบอืมแล้วก็น็อตซื้อแยกตัวละยี่สิบบาทแผ่นเมกะไลท์ซื้อแยก แผ่นละแปดสิบบาทนะเป็นแบบเดิมๆอ่า งานก็ประมาณนี้ครับเหมือนแท้เลยครับแค่ว่ามันเป็นคาบูหมกครับสามารถเอาไปใส่รถคาบูได้ทุกรุ่นนะไม่ว่าสองวาล์วสี่วาล์วนะก็รูด้านล่างมันอยู่ที่สี่สิบห้ามิลนะวัดตรงกลางน็อตนะ อยู่ที่สี่สิบห้ามิลนะอ่าใส่ได้ทุกรุ่นนะตัวนี้เป็น port รู port คอเนี่ยยี่สิบแปดมิลนะคาบู ก็บอกว่าปากสามสิบนะแต่ผมวัดได้ยี่สิบแปดนะคือผมวัดที่ช่องเวนจูรี่ยี่สิบแปดส่วนลูกเร่งมันเป็นสามสิบนะเอ็นโปเนี่ยอ่าผมจะเรียกว่าเอ็นโปหมกนะคือใส่ได้ทุกรุ่นเลย อ่าประมาณนี้เลยครับก็คือเหมือนเอ็นโปทั่วไปนะเออเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะว่าเนื้องานเป็นประมาณไหนก็ลูกเร่งเป็นลูกเร่งทองเหลืองทองเหลืองนะอ่าก็คือว่าเนี่ย เนื้องานก็ประมาณนี้ครับก็เหมือนกับของแท้นั่นแหละอ่าจูนง่ายครับจูนนิ่งอ่าสำหรับคนที่เอาไปชอบชอบหมกนะ โดยเฉพาะคนที่เอาไปใส่รถสี่วาล์วเนี่ยสี่วาล์วเวฟร้อยคาบูเนี่ยเพราะว่ามันแถมคอมาแล้วใช่ไหมมันแถมคอ ซี เอ็น ซี แบบนี้มาแล้วก็คอนี้ต้องทิ้งไปใส่คอ บี โอ ใช่ไหมแล้วบางคนอยากใส่คาบูอ่าอยากใส่คาบูหมกก็คือว่าหมกเป็นหมกเอ็นโปก็คือหมกกองได้เลยอ่ามันหันตรงๆแบบนี้เลย ถ้าร้อยยี่สิบห้ามันก็หันตรงๆก็เจาะใหม่ไงแต่ถ้าเป็นเวฟร้อยดีมามันหันเข้ากับของเดิมได้เลยแล้วก็ซื้อท่อกรองท่อกรองแบบหมกที่ผมขายอ่ะคือเอาไปใส่ได้เลยอ่ะประมาณนี้เลยเดี๋ยวด้านในผมแกะให้ดูแกะให้ดูว่ามันเป็นยังไงเนื้องานลูกเร่งลูกลอยมันเป็นยังไงนะเนี่ยครับคนไหนสนใจเอาไปหมกนะพวกสายหมกพวกชอบหมกนี่แหละอ่าขบวนโปหมกก็ของมีมาแล้วนะเออคืออะไรที่แปลกๆก็จัดได้หมดนะ พอสามารถสามารถไปกอเพิ่มได้นะอ่าด้านในก็อยู่ประมาณนี้เลยอืม สวยๆเลยอ่าราคาแยกผมก็บอกไปแล้วนะราคาจัดโปรผมก็บอกไปแล้วอ่าจูนนิ่งวิ่งกระจายนะเนี่ย สนใจก็ติดต่อมาเลยครับเฟซหนึ่งนะอ่าเฟซหนึ่งพิมพ์ว่าใหม่เว้นวรรคแกมซิ่งครับเป็นระบบโอนเงินเท่านั้นนะอ่า ของมีไหมเงินมาแบบนะจบครบวงจรนะคาบูเอ็นโปมกรู้เรื่อง